3 ไข่ที่ผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ไม่ควรทาน ไข่ขาวเม็ด ไข่ขาวผง ไข่ขาวน้ำข้าวนะคะ3 ไข่ที่ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรเลือกทานนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะ 5 ค่ะมีไข่อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เราจะต้องดูแลเข้มงวดนะคะ ในเรื่องของการทานโปรตีนค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราทานโปรตีนที่เยอะเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ค่า BUN หรือว่าค่าของเสียนั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อ BUN สูงหรือว่าตัวของเสียเนี่ยสูงมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเบื่ออาหารอาเจียนทานข้าวไม่ได้นะคะ และก็จะส่งผลทำให้ไตทำงานหนักในการขับของเสียส่วนเกินนั้นออก ก็จะทำให้ค่าครีเอตินินหรือว่าตัว CR สูงนะคะ เมื่อ CR สูงก็จะส่งผลทำให้ค่า GFR ลดต่ำลงนะคะ เพราะว่าค่า GFR ค่ะ เกิดจากการคำนวณโดยใช้ค่าครีเอตินินหรือว่าตัว CR เพศและก็อายุของคนไข้คำนวณมานะคะ ถ้าเกิดว่า CR เราสูงนะคะ GFR เราก็จะลดต่ำลงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ 3 ไข่ที่ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรเลือกทานที่อ้อมนำมาฝากในวันนี้นะคะ เพราะว่าผู้ป่วยโรคไตนะคะ เราเข้าใจดีว่าไข่เนี่ยผู้ป่วยโรคไตควรจะเลือกทานค่ะ โดยเฉพาะไข่ขาวนะคะ ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ที่ทานแล้วของเสียไม่สูงนะคะ ของเสียแทบจะไม่มีสะสมเลยนะคะ เพื่อที่ไตจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ แต่ก็จะมีอยู่ 3 ไข่ที่ผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายนี้ไม่ควรทานนะคะ ไข่แรกเลยนั่นก็คือไข่ขาวผงค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือไข่ขาวอัดเม็ดค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าไข่ขาว 2 ชนิดนี้นะคะทำมาหรือว่าเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะที่มีการฟอกไตล้างไตแล้วค่ะ เพราะว่าในระยะนี้นะคะ เขาจะต้องการโปรตีนที่เยอะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาฟอกไตล้างไตเนี่ยเขาก็จะสูญเสียโปรตีนออกไปเยอะนะคะ เขาก็เลยต้องทานเข้าไปเยอะ ถ้าเกิดทานจากอาหารเนี่ยมันจะไม่เพียงพอ เขาก็เลยต้องทานพวกไข่ขาวผงหรือไข่ขาวอัดเม็ดเนี่ยเสริมเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เราต้องจำกัดปริมาณการทานโปรตีนแบบเข้มงวด ซึ่งปริมาณที่เราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยจากน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้เนี่ยความต้องการโปรตีนต่อวันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 30-40 กรัม หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้ ซึ่งตรงนี้เป็นปริมาณการทานต่อวันด้วยนะคะ ซึ่งถ้าแบ่งออกมาเป็นไข่เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราคำนวณออกมาแล้วนะคะ จากน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้เนี่ยความต้องการโปรตีนจากไข่ขาวนะคะ อยู่ที่ 7 ฟองต่อวันเท่านั้น ซึ่ง 7 ฟองตรงนี้นะคะ ก็จะต้องแบ่งทานเช้ากลางวันเย็นโควต้ามันก็จะค่อนข้างน้อยนะคะ เราก็นำตรงนี้ไปทำอาหารทานดีกว่านะคะ เพื่อที่เราจะได้ทานโปรตีนที่เพียงพอแต่เราก็ไม่ต้องเสริมเข้าไปเยอะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเสริมเข้าไปเยอะนะคะ ไปทานไข่ขาวเม็ด ไข่ขาวผงเสริมเข้าไป ไตเราก็จะต้องทำงานหนัก ของเสียก็จะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่ควรที่จะทานสำหรับไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ และอีกหนึ่งไข่ขาวที่ไม่ควรทานนั่นก็คือไข่ขาวน้ำข้าวค่ะ เพราะว่า จากโควต้าเมื่อสักครู่นะคะ ที่บอกทานไข่ได้ 7 ฟองต่อวันเช้ากลางวันเย็นรวมนะคะ ก็แทบจะไม่อิ่มแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปทานไข่ขาวน้ำข้าวเพิ่ม ส่วนมากก็จะทานช่วงก่อนอาหารเช้าค่ะ ทานไข่ขาวน้ำข้าวเสร็จแล้วก็ไปทานอาหารเช้าทานกลางวันทานเย็นค่ะ ถ้าเราไปทานเพิ่มแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ BUN หรือว่าค่าของเสียนั้นสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อนั้นนะคะไตจะทำงานหนักครีเอตินินก็จะสูงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายนี้ก็ไม่ควรทานไข่ขาวน้ำข้าวและยิ่งถ้าเกิดว่าทำไม่สุกทำไม่สะอาดนะคะ เกิดการติดเชื้อเกิดท้องเสียสูญเสียเกลือแร่หรือว่าคนไข้นะคะ ยิ่งอ่อนแรงอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่งอ่อนแรงไปมากยิ่งขึ้น จากการที่เกิดการติดเชื้อหรือว่าท้องเสียก็จะทำให้ไตวายเฉียบพลันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ 3 ไข่ที่ผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ไม่ควรทานนะคะ นั่นคือไข่ขาวเม็ด ไข่ขาวผงนะคะ หรือว่าไข่ขาวน้ำข้าวนะคะ ถ้าเกิดท่านใดทานอยู่แล้วก็ค่าของเสียสูงมากๆนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงหรือว่างดการทานไข่เหล่านี้ไปเลยนะคะ ไปเลือกทานไข่ขาวสดในปริมาณที่เหมาะสมตามที่คำนวณได้ตามน้ำหนักตัวของคนไข้นะคะ เพื่อที่ไตไม่ทำงานหนักของเสียไม่สูง GFR เราจะได้ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปฟอกไตล้างไตค่ะสำหรับกินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ